สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับมาดามรัญจวนเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้เอาใจสาวโสดหรือสาวอยากที่จะหาคู่ใหม่ อาจจะเป็นชายหนุ่มก็ได้คือไม่จำกัดเพศนะคะ ในการดูดวงครั้งนี้ หัวข้อในวันนี้ก็คือถ้าเราเล่นแอปหาคู่แล้ว เราจะได้เจอความรักดีๆ หรือคนดีๆไหมในช่วงนี้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ตั้งสมาธิ ดูกันขำๆน้องไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ อันนี้กองที่1นะกองที่2กองที่3ดูว่าเอ๊ะไพ่จะส่งเสริมให้เราไปเล่นแอปหาคู่หรือเปล่าหรือบอกว่าเฮ้ยหยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยควรพอก่อนเธอยังไม่แบบว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวอารมณ์แบบนี้หรือเปล่าก็ จริงๆก็เน้นคนโสดไว้แล้วกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดไม่โสดแต่อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะหาตัวเลือกเพิ่มเติมช้อยเพิ่มเติมดูได้ไหมดูได้1 2 3คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลย เอาละค่ะมาถึงกองที่1จะพูดว่ากองที่2แล้วกองที่1ยังไม่ทันได้อ่านเลยเธอจะรีบไปไหน อ่ะมาดูกองที่1นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะตั้งสมาธิ นึกถึงคำถามนึกถึงตัวเรา ว่าเฮ้ยถ้าช่วงนี้เราแบบว่า อยากจะเล่นแอปหาคู่เนี่ยเราจะได้เจอความรักดีๆกับเขาไหมบางทีคนเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองถูกป่ะนะ ไม่ในที่นี้ก็อาจจะอาจได้ว่าถ้าเกิดเราเข้าหาเขาหรือเปิดโอกาส ในที่นี้การหาคนเข้ามาในชีวิตอาจจะไม่ใช่สุ่มในเรื่องของแอปอย่างเดียวก็ได้นะหมายถึงว่าการทำความรู้จักคนการเข้าสังคมใหม่ๆก็ได้ ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ มาดูซิว่าตัวเราณตอนนี้สภาพจิตใจพร้อมที่จะเปิดใจพร้อมที่จะ มีความมอบความรักดีกว่าอย่าพูดว่ารับความรักเลยดูว่าเราอ่ะพร้อมที่จะมอบความรักให้ใครสักคนแล้วหรือยังขอ5ใบค่ะสำหรับคนที่ เลือกกองที่1นะจ๊ะ จริงๆคุณก็จิตใต้สำนึกบอกเลยว่าไม่ค่อยพร้อมเนาะ บางคนนะอาจจะมีคนมาชอบอาจจะมีคนมาแบบว่า หวานเสน่ห์ใส่ก็เราก็จิกอะไรอย่างเงี้ยมาอ้อร้อใส่แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมเปิดใจก็ได้นะหรือบางคนก็อาจจะมองตัวเรื่องอื่นๆไว้ก่อนเรื่องของความรักคุณรู้สึกว่า มันก็ต้องมีแหละสักวันที่ได้เจอความรักที่ดีๆแต่ณตอนนี้ฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะยกความรักหรือยกหัวใจของฉันให้ใครในจิตใต้สำนึกลึกๆแล้วก็อาจจะมีความหยิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ค่อยแน่ใจ ใบแรกมาเลยว่าไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเฮ้ยฉันจะสามารถที่จะเปิดใจได้ขนาดนั้นไหม เปิดใจให้กับใครสักคนหรือมอบความรักให้กับใครสักคนได้ไหม แต่ถามว่ามีอารมณ์เหงาไหมช่วงนี้มีอารมณ์เหงานะมีความว้าเหวใจอยู่เหมือนกันแล้วก็เป็นคนช่างคิดช่างจินตนาการอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้ามันเป็นความรักดีๆเนี่ยสองถ้วยกับสี่ไม้ก็คือเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่มั่นคงแล้วก็เหมือนมีสถานะบางอย่างมีความมั่นคงบางอย่างคือชัดเจนในเรื่องของความรักเนี้ย เรารู้สึกว่าคนนี้ก็คนกองนี้ค่อนข้างที่จะเก็บเอามาพิจารณาเหมือนกันนะแต่ก็กลัวผิดหวังกลัวเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ค่อยอยากจะใช้การตัดสินใจอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังหวังอยู่ว่ารักดีๆก็ยังเข้ามาในชีวิตของฉันได้ ยังสามารถที่เหมือนรู้แหละว่าเราอะ เป็นคนที่รักจริงอะเป็นคนที่แบบว่า รักแท้เป็นยังไงเพราะว่าเราอาจจะเคยเป็นถูกปะแต่ถ้าถามว่าเราจะมอบรักให้ใครเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแต่ถามว่าวันหนึ่งอะเราคงได้มอบความรักดีๆมอบความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนแหละแต่ต้องคิดพิจารณาให้ดีแล้วก็อย่างที่บอกทุกคนกลัวการเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะก็เลยถ้าเกิดถามว่าเอ้ยพร้อมที่จะเปิดใจหรือยังเรารู้สึกว่าคนกองนี้ยังแบบก้ำกึ่งอ่ะ50-50ถ้าเขาตรงสเปคหรือถ้าเขาเป็นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าใช่อ่ะก็อาจจะแบบว่าข้ามข้อตกลงบางอย่างไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะออกแนวปิดมากกว่าเปิดนะคะไม่ต้องถามหรอกว่าจะเปิดใจไหมแค่จะถามว่าคุณพร้อมที่จะรักคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแน่ใจตัวเองเลยนะจ๊ะคุณกองที่หนึ่ง แล้วมาดูว่าถ้าเกิดเราเล่นแอปหาคู่เนี่ย เราจะได้เจอความรักดีๆ เข้ามาในชีวิตไหมใน6เดือนนับจากวันนี้แล้วกันไม่ต้องรีบร้อนเนาะเล่นแอปหาคู่อย่ารีบร้อนเธอ ใน6เดือนนับจากวันนี้ขอ5ใบค่ะ คนกองนี้ถ้าเกิด นับตั้งแต่วันนี้เล่นแอปหาคู่เนี่ยใน6เดือนนี้จะได้เจอความรักดีๆกับเขาไหม หรือจะเจอแต่ผู้ชายเต่าทุยอะไรอย่างนี้ เหมือนจิตใต้สำนึกคนกองนี้มาดูคลิปนี้เล่นๆนะเพราะว่าไม่คิดที่จะหาแอปหาแฟนจากแอปหาคู่อยู่แล้วคุณค่อนข้างที่จะกลัวการเจ็บปวดค่อนข้างที่จะมีการปิดกั้นตัวเองพอสมควรนะบาดแผลยังซิบๆอยู่เลยนะคะบางคน2ดาบ7ไม้ คิงไม้1ดาบแล้วก็7ดาบบอกเลยว่าคนกองนี้ คุยเล่นได้ค่ะแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้นิสัยคนได้ บางทีอาจจะอยากคุยกับมิจฉาชีพเพื่อฝึก skill ตัวเองสามารถเล่นแอปหาคู่ได้นะคะคนกองนี้ <laughs> แต่ถ้าถามว่าจะได้เจอรักดีๆไหมบอกเลยว่ายากไพ่บอกเลยนะว่าดวงคุณอาจจะไม่ได้มาทางสายนี้นะสำหรับบางคนนะที่มาดูคลิปนี้นะจ๊ะแล้วก็เลือกกองนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ชอบเนี่ยก็เปลี่ยนกองได้นะแต่เรารู้สึกว่าสำหรับคนกองนี้ใน6เดือนนี้หนึ่งนอกจากเลือกที่จะไม่เล่นแล้วอะ หรือไม่เปิดใจอะไรขนาดนั้นแล้วก็คือคุณรู้ว่ามันยากที่จะได้เจอใครสักคนแต่ถ้า คุยกันแบบเพื่อนขำๆเรียนรู้จิตใจคนเรียนรู้นิสัยคนเรียนรู้ความเป็นมิตรมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่ามันก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดจะให้คุยแบบเปิดอกเปิดใจเจอรักที่ดีอ่ะเรารู้สึกว่ายากด้วยความที่ปิดท้ายด้วย7ดาบเนาะ1โปรไฟล์ที่เขาตั้งอ่ะอาจจะไม่ใช่โปรไฟล์จริงเรื่องราวที่เขาเล่าอาจจะไม่ใช่เรื่องราวจริงมันมีการปิดบังบางอย่างมันมีการซ่อนเร้นบางอย่างไม่ก็คนกองนี้ด้วยซ้ำที่อาจจะปิดบังก็คือรูปอะแต่งแอปเยอะเกินไปก็ไม่ค่อยตรงปกอะไรอย่างเงี้ยก็นับได้เหมือนกันนะแต่ถ้าถามว่าจะได้เจอรักที่ดีไหมบอกเลยว่ายังไม่ใช่จังหวะยังไม่ใช่โอกาสมันคุณต้องฝ่าฟันเยอะอะเสือสิงกระทิงแรดในแอปมันเยอะ อะถ้าไม่ดูในแอปอะ ว่าแล้วใน6เดือนนับจากวันนี้ จะได้เจอรักดีๆเข้ามาในชีวิตไหมคะสำหรับคนกองนี้ ขอ5ใบค่ะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ในแอปมันอาจจะดูน่ากลัวเนาะดูแบบว่าคาดเดายากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยอยากจะเปิดใจ แค่ที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยสภาพจิตใจก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว <laughs> เอาดาบไปให้คนอื่นมาซ้ำเติมทำไมนะคะมาดาม เหมือนคนกองนี้ มองแต่เรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตหรือรอคอยผลลัพธ์อะไรบางอย่างอยู่ จับว่าไพ่ติดกันหรือเปล่า คนกองนี้บอกเลยว่า ถ้าถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมไพ่อาจจะไม่ได้ตอบตรงนั้นนะเพราะว่าคนกองนี้อาจจะนึกถึงเรื่องของการเงิน <laughs> เรื่องของการงานหรือเรื่องของทางเลือกบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันทำให้ชีวิตเรา success มากขึ้นกว่าเดิม เป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะเป็นผู้หญิงที่ผ่านโลกมาค่อนข้างช่ำชองในที่นี้ไม่ต้องแบบว่าออกแนวเรื่องเพศนะคะเรามองว่าเป็นการมองโลกเป็นการเข้าใจโลกแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมากพอที่คุณจะอยู่คนเดียวได้แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมเรามองว่ามีนะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็โอกาสนั้นน่ะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเปย์ด้วยเรารู้สึกว่าคุณจะคบใครสักคนหนึ่งต้องเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจบางคนก็รวมถึงการสบายใจได้ด้วยถามว่าเปิดใจไหมถ้าในระดับนั้นเรามองว่าคุณก็ดูอยู่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าออกแนวแบบวิ่งเข้าหาอะไรขนาดนั้นก็ยังมีชั้นเชิงดูอยู่ไม่ถึงขั้นปิดใจแต่เรามองว่าก็จะมีเข้ามานั่นแหละมิวอเวเรารู้สึกว่ามันเหมือนทางช้างเผือกอะโกโบริกับอังสุมารินเหรอไม่ใช่เรารู้สึกว่าจะมีคนดีๆความรักดีๆผ่านเข้ามาใน6เดือนนี้แหละแล้วก็คุณก็มีสิทธิ์เลือก ว่าคุณจะพิจารณาเขาในลักษณะไหนคุณอยากให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ลักษณะแบบใดบอกเลยว่าคุณค่อนข้างที่จะมีสิทธิ์เลือกสูงอยู่นะคะสำหรับคนกองนี้ ไม่ก็อาจจะเลือกอีกเวนึงเนาะไปเรื่องของการงานเรื่องของการเงินการดูแลตัวเองอยู่คนเดียวฉันก็แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ย เอามาดูเรื่องของความรักไพ่มีอะไรจะบอกคนกองนี้คะ ความรักใน6 เดือนนี้ขอ3 ใบ บางคนอาจจะมีรักฝังใจเนาะที่เคยผ่านมาเป็นรักดีๆหรือรักในองค์อดมคติอะไรล่ะอุดมคติ อุดมคติ บางคนอาจจะเป็นรักที่เคยผ่านช่วงเวลาดีๆแก่กันเนาะแล้วยังอยู่ในใจอ่ะ แล้วก็ความรู้สึกนั้นก็ยังคงวนๆเวียนๆอยู่ในใจยังไม่สามารถที่จะ ลืมเลือนได้แต่ต้องมีระยะห่างกับเขาบางทีบางคนอาจจะห่างด้วยระยะทางอาจจะห่างด้วยหน้าที่การงานหรือไม่ก็ เส้นทางของแต่ละคนอาจจะเดินห่างออกจากกันแล้วเราก็จะมีบางครั้งที่ยังนึกถึงเขาแต่ก็ไม่สามารถสนิทกับเขาได้เหมือนเดิมก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะสิ่งที่ไพ่บอกนะ เรารู้สึกว่าช่วงของความรักในช่วงนี้ไม่รู้ว่าช่วงของการดูไพ่มันอาจจะเป็นช่วงของการในใจรู้สึกหดหู่บางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่านะจ๊ะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่นไม่ต้องโยนให้ตัวเองนะคะไม่รับอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเวลาคุณมีความรักอ่ะเรารู้สึกว่าคุณชอบการ skinship ชอบการแกล้งชอบการหยอกอะไรอย่างเงี้ย เอามาดูว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณใน6 เดือนนี้เพิ่มเติมนะจ๊ะ มาดูกันสิ TikTok เรามองว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เวลาอาจจะไม่จังหวะของคุณแต่เดี๋ยวมันจะถึงเวลาของคุณเอง บทจะมามันก็มาไม่ต้องรีบร้อนนะคะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวมันจะมาเองช่วงนี้ก็คือทำใจให้สบายรีแลกซ์กับชีวิตแล้วก็หาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วก็ทำสิ่งนั้นไปพลางๆก่อนนะ ไม่ต้องรีบเร่งบทจะมาเนี่ยก็เหมือนระเบิดเวลานะคะแต่บทที่ยังไม่มารอไปก็เท่านั้นแหละก็เหมือนรอเวลาเดินเนาะ บางทีจักรวาลก็อาจจะยังไม่ได้ขีดเนื้อเรื่องของความรักเรานะคะยังเขียนไม่เสร็จอะไรอย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ขอให้คุณกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะอะไรที่ไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่นนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่2ตั้งสมาธิเลยนะจ๊ะว่า ถ้าเราเล่นแอปหาคู่เนี่ยเราจะได้เจอรักดีๆไหม อาจจะเน้นไปที่คนโสดนะคะ แล้วก็ บางทีอาจจะไม่ได้รวมถึงแค่แอปนะ แค่แบบว่าทำความรู้จักหรือเข้ากลุ่มเข้าสังคมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ด้วยก็ได้นะคะ มาดูสำหรับคนกองนี้ดีกว่า คิดว่าตัวเราเนี่ย พร้อมที่จะมอบรักให้ใครแล้วหรือยัง อย่าถามเลยว่าเปิดใจไหมแค่ถามว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะมอบความรักให้ใครแล้วหรือยัง เหมือนประมาณแบบ ไม่ได้ดูเรื่องอย่างอื่น อยากจะเอาความรักให้เขาเนี่ยตัวเราพร้อมแล้วหรือยัง เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ขอดู5ใบสิ ว่าจริงๆแล้วสภาพจิตใจคนกองนี้พร้อมที่จะมอบความรักของตัวตัวเองเนี่ยให้คนอื่นแล้วหรือยัง บางคนยังมีเรื่องราวความเศร้าความผิดหวังความเสียใจ ยังมีอะไรบางอย่างเป็นหลุมดำอยู่ในใจนะคะ ยังมีแบบว่าการโหยหาบรรยากาศเก่าๆหรือการทำผิดพลาดและยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเหล่านั้นอยู่นะ สองจิตสองใจมาเลยตั้งแต่ใบแรก ก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ถามว่าทำความรู้จักกันได้ไหมทำความรู้จักกันได้นะ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะชอบในการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับผู้คน อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าคนคนนั้นต้องเป็นคนที่คุณสนใจ ใครรู้เช่นอาจจะมีอาชีพที่ดูน่าสนใจ มีเสน่ห์ในการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนที่มันดูไม่น่าเบื่อ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นอารมณ์ศิลปินอินดี้เล็กๆนะคะ ถ้าเกิดมีบางอย่างถูกจุดคุณอะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะพูดคุยอยากที่จะทำความรู้จักแต่ในการทำความรู้จักนั้นมันอาจจะไม่สามารถที่จะหมายถึงว่าจะพัฒนาหรือจะรักอย่างเดียวนะ มันหมายถึงแค่เราอยากจะรู้จักคนคนหนึ่งแค่นั้นนะให้มากขึ้นอ่ะ เรามองว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดใจอย่างนั้นอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้รัก หรือจะให้มอบความรักอ่ะ เรารู้สึกว่าคุณต้องบอกตัวเองว่าฉันต้องขอเวลาดูก่อนได้ไหมมาดามไม่อยากที่จะแบบว่าปุบปับรับโชคอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งอาจจะมีแผลใจบางอย่าง อาจจะมีปมบางอย่างเกี่ยวกับความรัก แต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดใจนะ ยังสองจิตสองใจอยู่ ถ้าเกิดคนนั้นใช่ก็ไป ถ้าเกิดยังไม่ใช่ก็ดูนานๆหน่อยอะไรอย่างนี้ เอามาดูซิว่าถ้าเกิดคนกองเนี้ยเล่นแอปหาคู่แล้วจะเจอรักดีๆไหมใน6เดือนนี้ ไม่ต้องแบบว่ารีบร้อนเนาะในเรื่องของความรัก อ่ะมาดู อันนี้เป็นการดูแบบขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ขอ5ใบค่ะสำหรับคนกองนี้นะจ๊ะ จริงๆในใจนี่ก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เหงาอยู่โหยหาความรักความเมตตาอยู่เหมือนกันยังมีอารมณ์เหงาๆเศร้าๆ จริงๆเรารู้สึกว่าคนกองนี้อยากหาคนคุยแก้เบื่อบางเวลา ถ้าเกิดจะเล่นแอปนะ เหมือนประมาณแบบว่ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจเด็กๆน้อยๆ ดูเป็นสีสันกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มีความหวั่นไหว คนกองนี้ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวบางอย่างง่ายอยู่เหมือนกันนะ แต่ ให้ระวังเรื่องความรักแบบ Friend with Benefit จะมากกว่า มาแบบว่าให้ความชุ่มชื่นใจหรือว่าปรึกษานู่นปรึกษานี่แต่อาจจะไม่ได้เป็นความรักแบบ commitment นะคะ ให้ระวังตรงนี้ไว้หน่อยนะ แล้วก็ระวังความลุ่มหลง ในที่นี้ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องของ18บวกได้ไหมก็ได้อยู่ให้ระวังไว้นิดนึงจริงๆอ่ะเรามองว่า ไม่ใช่ให้คนกองนี้ระวังหรอกให้อีกฝ่ายหนึ่งที่คนกองนี้ไปคุยด้วยระวังด้วยเหมือนกันนะเนี่ย คนกองนี้เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเปิดใจในระดับที่ถ้าเกิดอยากจะมีความสัมพันธ์ทางกายกันอย่างเดียวไม่ต้องทางใจก็สามารถคุยได้อารมณ์ประมาณนั้นนะ ออกแมนๆหน่อยแต่แค่อยากได้ใคร มาให้ความอบอุ่นใจในบางเวลา ก็อยู่ถ้าถามว่าจะเป็นรักดีๆไหมเรามองว่ายังคลุมเครือยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นรักดีๆได้หรือเปล่าอาจจะต้องใช้เวลาพิจารณาดูอาจจะมากกว่า6เดือนก็ได้นะคะแต่ว่ามันเหมือนได้มีใครบางคนที่เข้ามา บางคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะมีเซ็กแอพเพลดึงดูดใจเราเหมือนกันนะจ๊ะ ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ อ่ะฉันลืมอีกคำถามหนึ่งแล้วใน6เดือนนี้คนกองนี้จะมีแฟนไหม จะมีใครเข้ามาในชีวิตไหม ขอ5ใบค่ะ เป็นการดูแบบซีเรียสเนาะ ไม่ใช่ซีเรียสดิขำๆอย่าไปซีเรียสฉันก็พูดสลับกันเฉย คนกองนี้หวังถึงความรักที่จะสร้างครอบครัว อยากจะมีรักแล้วไม่อยากจะมีรักแบบอิเล็กเคขะอยากจะมีรักที่มันค่อนข้างที่จะมั่นคงหรือเป็นคนที่ support กันและกันได้เป็นพลังงานบวกให้กันได้อ่ะ เหมือนอยากได้ความรักที่มันดูอบอุ่นดูละมุนละไมคุณไม่ต้องการความรักที่แบบฉับฉวยแล้วอะในลึกๆในใจนะ แต่คนกองนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะค่อนข้างที่จะคิดมากค่อนข้างที่จะซีเรียสกับความรักอยู่ แต่ถามว่าจะมีเข้ามาไหมเรามองว่ามีเข้ามานะคะ มีเข้ามานะมันจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่บางทีอาจจะต้องหมายถึงเราเปลี่ยนมุมมองความคิดเปลี่ยนตรรกะความคิดในเรื่องของความรักเพื่อให้เราได้ค้นพบความรักที่ดีความรักที่จะเข้ามา มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะสำหรับคนกองนี้ หนึ่งบางคนอาจจะหมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพก็ได้เนาะตัดผมใหม่แต่งตัวใหม่แต่งหน้าแบบใหม่ บางคนแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแต่งหน้าทุกวันนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคไปแต่งแนวสายฝออะไรเงี้ยโอ้ยขึ้นคนเข้าหาเยอะก็ได้แต่เรารู้สึกว่า ความรักกำลังจะผลิบานความรักกำลังจะโชติช่วงในหัวใจนะคะ แต่ละคนกองนี้ออกมาค่อนข้างที่จะดูดีอยู่เหมือนกันนะแต่จากหน้าไพ่ก็อาจจะเป็นอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาการดูใจกันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าคอมมิตเมนต์ก็ได้นะคะพลังงานส่วนใหญ่นะเอามาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้กับคนกองนี้ใน6เดือนนับจากวันนี้ค่ะ ขอ3ใบ บางคนอาจจะแปลความหมายไพ่ต่างจากมาดามก็ได้นะถ้าเกิดเห็นรูปไพ่ออราเคิลไม่ผิดนะจ๊ะ เรารู้สึกคนกองนี้ค่อนข้างที่ต้องการความรักที่มันดูแบบไปเรื่อยๆไม่ต้องหวือหวาอะไรมากแต่มันมีความอบอุ่นมีการใส่ใจมีการดูแลกันหรือบางคนเนี่ยอาจจะติดแบบว่าอยู่กับแม่อยู่กับครอบครัวเนาะหรืออีกในนึงก็คือติดขี้บ่นเหมือนเป็นคุณแม่ก็ได้ให้ระวังไว้หน่อยนะจ๊ะ บางทีดูแลแฟนเหมือนดูแลลูกอะบางคนอะ แล้วบางคนอะให้ระวังไว้หน่อยเปิดใจก็จริงรับเขาเข้ามาในชีวิตก็จริงแต่ตัวตนอีกคนตัวตนหนึ่งในอดีตเขายังอยู่ข้างเราอยู่ก็ได้นะให้ระวังไว้หน่อยนะคะแต่เรามองว่าจะมีเจ้าชายเข้ามาให้คุณได้ประจนภัยในชีวิตในเรื่องของความรักนะ เขากำลังบอกว่าฝ่าฟันอุปสรรคบางอย่างอยู่ดังนั้นอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ปีศาจเนี้ยจริงๆมันก็อาจจะเป็นจาก จิตใจของคุณก็ได้เหมือนจะเปิดใจให้เขานะแต่จริงๆก็อาจจะเปิดใจได้ไม่เต็มที่ก็ได้นะคะในที่นี้บางคนอาจจะมีการพูดคุยกับใครอยู่ก็ได้นะพลังงานในกองนี้บางทีอาจจะมีการพูดคุยกับใครอยู่ก็ได้แต่คุณรู้สึกว่า เหมือนมันยังไม่ได้ใช่เต็มที่อ่ะเหมือนเอาเขามาอยู่เพื่อแทนที่ใครหรือเปล่าแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะหาใครบางคนที่มันรู้สึกว่าใช่มากกว่านี้อย่างนี้ก็ได้นะเป็นพลังงานเข้ามานะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ถ้าเป็นพลังงานคนโสดก็ เหมือนตอนแรกๆที่มาดามพูดไปนะจ๊ะแล้วก็มาดูซิว่าไพ่นี้จะบอกอะไรกับคนกองนี้อีก มาดูซิมาดูซิ แต่อย่างที่บอกคุณเป็นเจ้าหญิงคนต่อไปนะคะไปฟังเพลงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ความหมายดีหรือเปล่าเนี่ย เปล่าเราเห็นรูปของคอยแล้วนึกถึงเพลงนี้ ไพ่นี้บอกว่าให้คุณน่ะให้อภัยตัวเอง ความรักอาจจะเคยผ่านเรื่องราวแย่ๆเรื่องราวที่ตัวเราอาจจะทำไม่ดีกับเขาด้วยหรือตัวเขาก็อาจจะทำไม่ดีกับเราด้วยก็ได้หมายถึงการให้อภัยตัวเอง การปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องราวเดิมๆจากความสัมพันธ์เดิมๆ toxic ทั้งหลายแหล่ ปลดปล่อยมันออกจากความรู้สึกเหล่านั้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณค้นหามันอาจจะอยู่ไม่ได้ไกลเลยหรือว่าคุณกำลังจะได้เจอเร็วๆนี้จริงๆคุณมีปมบางอย่างเกี่ยวกับความรักแต่ปมนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเคลียร์ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาดู ตัวคุณเนี่ยแหละที่จะเป็นคนปลดปมนั้นเอง ให้อภัยตัวเองนะคะคนเราทำผิดพลาดได้ บอกเลยแต่เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ไม่ทำซ้ำอีกแค่นั้นแหละยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีนะแต่มาดามรู้สึกว่าบางคนกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี <coughs> ในเรื่องของความรักแล้วนะคะ ยังไงก็ไปก่อนนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะรักทุกคนนะคะ เช้าเสียงหายเอาละค่ะมาถึงกองที่3ใครที่เลือกกองที่3บ้าง ก็มาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดคนกองนี้เล่นแอปหาคู่แล้ว จะได้เจอความรักดีๆกับเขาไหมใน 6 เดือนนี้เนาะ เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ เอามาดูว่าคนกองนี้พร้อมที่จะมอบความรักของตัวเองเนี่ย ให้คนอื่นแล้วหรือยังพร้อมที่จะรักเขาแล้วหรือยังไม่ใช่พร้อมที่จะรับรักนะ หมายถึงการให้นะคะ เอามาดูซิขอ5ใบ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะจ๊ะ คนกองนี้อ่านยากอ่ะ7ดาบอ่ะ เรารู้สึกว่าอาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะว่าเอ๊ะถ้าเกิดเจอคนที่ใช่ฉันก็พร้อมที่จะเปิดแต่ว่าตอนนี้ออกแนวซุ่มอ่ะซุ่มดูก่อนรู้จักก่อนเรียนรู้ก่อนอารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะ เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly นะมองโลกสดใสดูร่าเริงนะ แต่ถ้า บทจะไม่เอาก็คือไม่เอานะคะเอาแต่ใจตัวเองเล็กๆนะคะมีความเป็นเด็กหลั่นล้าหลั่นล้าอยู่ในใจนะ ไปได้เรื่อยๆนะคะคือพูดคุยกับผู้คนได้เรื่อยๆ และคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเจอคนที่ใช่อ่ะ ฉันก็พร้อมที่จะรักเหมือนกันแหละไม่ใช่ว่าไม่พร้อม แต่ถ้าเกิดเจอคนที่ไม่ใช่ฉันจะไปฝืนใจตัวเองทำไมอารมณ์ประมาณนั้นนะคะค่อนข้างที่จะโลกสดใส ร่าเริงอยู่นะจ๊ะเหมือนประมาณแบบว่า แคร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่นแล้วมองว่าไม่ผิดนะ โดยเฉพาะเรื่องของการรักตัวเองมากกว่า เอามาดูซิว่าถ้าใน6เดือนนี้คนกองนี้เล่นแอปหาคู่อ่ะจะได้เจอรักดีๆกับเขาไหมคะ ขอ5ใบค่ะ เหมือนคนกองนี้ค่อนข้างที่จะหว่านพืชหวังผลพอสมควรนะคะถ้าเกิดจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเราได้ไปเจอใครในที่นี้อาจจะไม่ใช่แอปหาคู่อย่างเดียวก็ได้หมายถึงการเข้าสังคมใหม่ๆการเข้ากลุ่มเพื่อนใหม่ๆมันคุณรู้สึกว่าคุณต้องได้อะไรบางอย่าง หรือต้องได้ใครบางคนหรือความรักที่คุณรู้สึกว่ามันต้องบ่มเพาะได้อารมณ์ประมาณนั้นน่ะถ้าเป็นเรื่องของการเงินการงานก็คือต้องลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีอารมณ์ประมาณนี้ โอ้ย10ถ้วยมา1เหรียญมาเธอจะได้เจอคนใส่เปย์เหรอคะ10เหรียญก็มาคนกองนี้น่าหมั่นไส้ว่ะฮะเอาบอกเลยคุณจะได้รู้สึกนอกจากด้านการเงินที่เขาจะ support คุณได้หรือบางคนก็มีเงินอยู่แล้วก็สามารถ support อีกฝ่ายหนึ่งได้เหมือนกันนะคะแต่เรารู้สึกว่ามันจะมีความรักมีความอบอุ่นมีความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็เป็นรักที่มันดูไม่ได้น่าเบื่อด้วยมันมีความร่าเริงมีความสดใสทำให้คุณรู้สึกว่ากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เจอรักแรกพบได้เหมือนกันนะสำหรับคนกองนี้นะ น่าหมั่นไส้อ่ะมันเป็นช่วงโอกาสดีๆ ทำไมฉันไม่เลือกกองนี้ <laughs> เป็นช่วงโอกาสดีๆที่จะได้ค้นพบได้รู้จักนะคะ แต่ถามว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเซนส์อยู่นะว่าคนนี้เป็นมิตรหรือเปล่ามิจฉาชีพหรือเปล่าหรือคนนี้จริงใจไหมเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะช่ำชองแล้วก็เป็นตัวอันตรายคนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าด้วยจิตใต้สำนึกคุณเป็นเจ็ดดาบอะคุณค่อนข้างที่จะทันคนอะ ดังนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเกิดจะถามว่าคุณเล่นแอปหาคู่คุณจะมีโอกาสได้ไหมเรามองว่ามีโอกาสได้เจอรักดีๆนะแถมเป็นรักที่มั่นคงด้วยเหมือนกันนะคะแต่กลัวคนกองนี้จะเป็นอาชีพใส่เขาหรือเปล่าไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใส่เขาหรือเปล่าคะ <laughs> อันนี้มาดามหยอกเล่นนะจ๊ะแล้วก็ มองว่านอกจากแอปหาคู่แล้วจริงๆแล้วคุณอาจจะได้เจอจากการเข้าสังคมบางอย่างใหม่ๆก็ได้หรือคนในครอบครัวแนะนำมาได้เหมือนกันนะ แล้วมาดูความรักใน6เดือนนอกจากวันนี้จริงๆไม่ต้องดูหรอกได้เจอรักดีๆแล้วคำถามนี้ ทิ้งไป เปิดนี่เลยแล้วกัน กองอื่นอ่ะเขาดูซีเรียสเขาดูเศร้าไงกองนี้ดูค่อนข้างที่จะ happy อยู่นะ แต่ขอนิดนึงความที่มันเป็นเด็กถ้วยอ่ะ มันเป็นรักที่ออกแนว puppy love รักที่ดูลั่นล่าสดใสแล้วก็บางคนอาจจะเป็นเรื่องของอายุได้นะที่แตกต่างกันนะคะ คนกองนี้จริงๆไม่ค่อยเชื่อไพ่ทั้งหมดหรอกตัดสินใจหน้างานอีกรอบหนึ่งนะคะแต่เรามองว่ามีโอกาสได้เจอคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมต่างความเชื่อบางอย่างได้เนี่ยมีความต่างด้านอายุได้เหมือนกันนะแล้วก็เรารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยกระตกกระตากหรอกคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความสัมพันธ์นะคะความรักค่อนข้างสร้างสีสันให้ดีเลยนะเนี่ย แล้วก็ คนที่เข้ามาเรามองว่าหน้าที่การงานดีหรือไม่ก็มีบางอย่างประดับวงตระกูลค่อนข้างดีบางคนอาจจะหมายถึงชื่อเสียงของวงตระกูลดีก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ ก็ดูรสเรอ perfect นะคะคนกองนี้แล้วก็คุณอ่ะเป็นคนที่ ไม่ได้เอา เขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกนำในเรื่องของความรักคุณใช้สมองด้วยคุณใช้ตรรกะคุณใช้ความคิดด้วยไม่ปล่อยตัวเองไปกับการรุ่มหลงเคลิบเคลิ้มนะคะ รักอย่างมีสตินั่นเองนะจ๊ะ อะไรก็ดูดีอ่ะมาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณใน6เดือนนี้นะคะเป็นไพ่ Oracle นะถ้าเกิดเห็นรูปแล้วอยากไปอย่างอื่นแต่แตกต่างจากมาดามก็ได้เหมือนกันนะอยู่ที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ เหมือนไส้คนกองนี้อยากปิดคลิปแล้วเนี่ยไม่อยากอ่านนะ เนี่ยคนกองนี้ จะได้เจอนะคะรักบางอย่างแล้วก็เป็นรักที่เรารู้สึกว่ามีอิสระนะไม่ได้ผูกพันไม่ได้ผูกพันไม่ได้ผูกพันไม่ใช่ไม่ได้ผูกมัดกันขนาดนั้นเรารู้สึกว่าเป็นรักที่ค่อนข้างที่จะดึงดูดมี sex appeal บางอย่าง มีแรงดึงดูดบางอย่างบางคนถ้าเกิดทำกรรมไม่ดีไว้ก็อาจจะเจอคู่ไม่ดีได้ทั้งนั้นเร่งสร้างกรรมไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นรักทางไกลได้ ต่างคนต่างมีไลฟ์สไตล์มีชีวิตเป็นของกันและกันนะ แล้วก็มันเป็นการเริ่มต้นในการเดิน หนทางมันอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนที่ไพ่บอกขนาดนั้นก็ได้ มันอาจจะต้องผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหาบางคนก็หนึ่งเรื่องระยะทางและเรื่องของภาษาและเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการปรับตัวและก็ได้แต่ความรักรับรองได้เจอใครที่มีความแบบว่าลุ่มหลงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ในความลุ่มหลงนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้สร้างความอึดอัดนะเรารู้สึกว่ามันสร้างความสบายใจ สร้างแบบว่าพื้นที่บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันสงบสุขอะ อะไรก็ดูดีนะคะ คนกองนี้เอามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกกับความรักนะคะ Oracle อีกสำรับหนึ่ง ปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะ คนที่เลือกกองนี้ถ้าไม่พูดว่าน้อมรับคำทำนายเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ยอย่าไปกลัว เรือน้อยคงออกจากฝั่งนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งไปฟังเพลงพี่ตูนนะจ๊ะ แล้วก็อย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก บางทีใช้ตรรกะตัดสินใจมากเกินไป <laughs> Devil ขึ้นมาเห็นไหม ยังไงคุณต้องได้เจอ คนที่ค่อนข้างที่จะตรงสเปคคุณบางอย่าง มีแรงดึงดูด มี sex appeal บางอย่างเข้ามาในชีวิตอะ แล้วก็อย่าไปกลัว แล้วก็อย่าตั้งคำถามกับทุกสิ่ง บางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มี เหตุและผลมากมาย มันแค่เป็นความรู้สึกของจิตใจก็ได้นะ แล้วก็อย่ากลัวการออกจากฝั่ง อย่ากลัวการทำอะไรบางอย่างก็ได้ คนกองนี้ค่อนข้างดีนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม ถ้าอยากดูดวงส่วนตัว ดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เชิญ